สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นจังไดแน่นอนเดินทางถึงไหนกันแล้ว สวัสดีปีใหม่กันทุกคนนะครับ นี่ก็จบไปหนึ่งเที่ยวแล้ว มาก่อนหมู่ได้งานก่อนหมู่เด้อครับ <laughs> นี่ก็เข้าบ้านแล้วนะครับ อ่าช่วงนี้นะครับน้ำมันก็มาเติม รู้สึกว่าได้ได้น้ำมันหลายนะครับ เติมน้ำมันช่วงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันเต็มลิตรนะครับ อ่าคิดว่าเติม ห้าร้อยจากชัยภูมิมา ฮอดกรุงเทพนะครับ ตกเกพอดีครับ มาแต่ก่อนนี่ต้องเติมแปดร้อยหรือว่าพันหนึ่งอะ วันนี้ก็ ก็ถือว่า เออถ้า ซื้อตรงต่อกันนี่ก็มาก็คือจะดีนะครับเนาะ บ่คดบ่โกงกันนะครับ นี่ก็ มาเข้าบ้านแล้วนะครับ พี่น้องที่กำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ ทั้งไปทั้งกลับนะครับ วันนี้ก็น่าจะเริ่ม ลุยงานกันเต็มที่นะครับ ดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ กับชัยภูมิปีนี้นะครับรู้สึกว่าบ่ค่อยสบายเลยนะครับร่างกายรู้สึก แย่นะครับเนาะ เนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ให้พี่น้องเดินทาง โดยสวัสดิภาพนะครับดูแลสุขภาพนะครับเนาะ ก็ กลับมาสู่มาลุยงานกันต่อนะครับหาเงินหาทองนะครับ โกยเงินโกยทอง กลับไปสู่บ้านเฮานะครับ อ่ะโอเคครับสวัสดีครับ